สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบกันในช่อง YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ เรามาดูดวงกันกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนเมษายน 2563 ดวงท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร แต่บอกก่อนนะครับ มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านนะครับ มันเป็นแค่ตัวชี้นำนะครับ เป็นเข็มทิศ ชี้ทาง นะครับ อาจจะไม่ตรง นะครับกับคนที่เกิดวันพฤหัส นะครับ มันอาจจะเป็นบางส่วน นะครับ ขึ้นอยู่นะครับกับการตัดสินใจของท่าน นะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เรามาดูไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกเลย เห็นไหมครับ ได้ 10 ไม้เท้า นะครับ เห็นไหมครับว่ามีปราสาท แล้วคนนี้ นะครับ ก็แบกปราสาทไว้สลังแอ่นเลย โอ้ก็แสดงว่างานเข้ามา หนัก เยอะ เข้ามาหลายทาง นะ เหนื่อยจนแบบ ไม่ได้หลับได้นอนเลยอะนะครับ เพราะพูดได้เลยว่าแบบโหหลังแอ่น งานเข้ามา ทุกทิศทุกทางนะครับแต่ถามว่างานดีไหมผมบอกได้เลยการันตี นะครับวันพฤหัสงานดีแน่ถ้าถามว่าไปสมัครงานได้งานแน่นอน นะหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แน่นอนนะครับฟันธงนะครับเพราะว่าดูแล้วมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสอบการสมัครการอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่า มันขึ้นต้นว่า10ไม้เท้านะครับมันจะมีเกณฑ์ได้จากความสามารถนะครับได้จากมันสมองได้จากพละกำลังของเจ้าของดวงชะตา นะครับไพ่ใบนี้นะครับโอ้โหพลัง แรงกล้าดีนะครับหรือจิตใต้สำนึกถือว่าโอเคนะครับให้ไปเลยนะครับใบนี้นะครับต่อมานะครับ เรื่องของสังคม นะ สังคมการเงินการทองเป็นอย่างไร เห็นไหมครับไพ่ใบนี้นะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมเหมือนสัญลักษณ์หยินหยาง นะ แล้วก็กอดเหมือนลูกโลกไว้โอเคเลย งานตรงนี้ อาจจะมีเกณฑ์ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเงินมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น นะครับแต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะครับย้ายแผนก หรือมีงานเข้ามาเพิ่มเติมเกิดขึ้น นะแต่ถ้าถามว่าดีไหม ผมก็บอกว่าดีแล้วการเงินการทองก็ดีไหมก็ถือว่า ดีมากเกิดขึ้น นะถือว่าโอ้คนวันพฤหัสนี่ใช้ได้เลย สังคมเพื่อนฝูง นะครับก็แน่นอนนะครับ ได้ไพ่ Emperor นะครับมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ผู้ชาย มีพ่อมีหัวหน้านะครับตรงนี้ ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดี เกิดขึ้น นะครับคนมียศมีตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าดี เหมือนทำนองว่าคนพฤหัสเนี่ยคบแต่ คนเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่อายุมากกว่าแล้วกัน แล้วจะทำ นำประโยชน์มาให้เกิดขึ้นนะ เห็นป่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับ จับโลก จับงาน นะแล้วก็เห็นไหมครับว่ามันงอกเงยเกิดขึ้น แต่ความรัก ชักไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้นะครับมันเป็นลักษณะของการสวมเขา นะ ถ้าในเรื่องของความรักก็แน่นอนนะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของรักสามเศร้า มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหา เป็นคนมีเสน่ห์อย่างมาก เกิดขึ้น นะเพราะไพ่ใบนี้นะครับการงานดีหมดยกเว้น เรื่องความรัก หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands นะครับ เห็นไหมครับว่าจิ้งจอกนะครับรุม ไม้ อยู่ นะครับ ก็แสดงว่า นะครับมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการงานใหม่ๆ ทำงานกันเป็นทีม นะ ถือว่าประสบความสำเร็จ เกิดขึ้นนะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันไม่ได้แย่งกันนะ มันเหมือนทำนองว่าต่อตัว นะครับเหมือนตัวแรกนะครับต่อขึ้นตัวที่สองต่อขึ้นตัวที่สาม นะครับมันบอกว่าเลยว่ามันจะเป็นเรื่องของงานต่อเนื่องกัน เกิดขึ้นนะถามว่างานดีไหมผมก็บอกเลยว่างานดีเพราะว่าไพ่ใบแรกมันเปิดมาเป็น10ไม้เท้าและอันนี้มันเป็น1ไม้เท้าอีกอะเป็นเรื่องของงานต่อเนื่องกันเกิดขึ้น เห็นไหมครับว่างานต่อเนื่องแล้วเจ้าของดวงชะตา ก็ไม่อยู่กับที่ ต้องเดินทางบอกได้เลยว่าเดือนเมษาคนวันพฤหัสเดินทางบ่อย นะเพราะว่าได้ Knight of Wands นะครับก็คือเห็นไหมครับว่าจิ้งจอกตรงนี้ ทำงานแล้วเห็นป่ะ มันเดินทางแล้วเห็นไหม จิ้งจอก3ตัว4ตัวตรงเนี้ย เดินทางไปกับเจ้าของดวงชะตาและเกิดขึ้น นะครับเจ้าของดวงชะตาจะได้งงได้งานได้การติดต่อการสื่อสารหรืออะไรประมาณนี้ ดี นะครับให้การต้อนรับดีเกิดขึ้น นะ หรืออาจจะมีโชคจากยานพาหนะหรืออาจจะมีโชคจากการเดินทางก็ได้ นะ ก็ถือว่า ถ้ารถเป็นสีเหลือง นะฟันธงเลย แน่นอนหรือสีทอง ซื้อเลขรถเลย ต่อมานะครับ สิ่งที่คาดหวัง คาดหมาย ก็ยังได้ทำอยู่ นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับมันได้9ไม้เท้า นะแต่ มันเป็นงานที่หนักที่เหนื่อย เหนื่อยมาก นะ เหนื่อยที่จะเริ่มต้นใหม่เหนื่อยที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่ามันเป็นสีม่วง นะครับแต่ถามว่าถ้าทำแล้วเป็นยังไงประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ใบนี้ยังรีรีรอรออยู่ แต่ถ้าลงมือทำแล้ว ประสบความสำเร็จ เช่นมีโปรเจกต์หรือมีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะ ก็ ถือว่า ไปได้ดีไปได้สวยมันเหมือนทำนองว่างานจะไปลักษณะของต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศ มันจะดีนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับความรักมาเน้นอีกแล้วนะครับ Two of Swords นะครับสองดาบเห็นไหมครับว่า ไพ่ใบนี้เป็น ชุดดำ ถือดาบ เห็นไหมแล้วก็มีรูปหัวใจ เกิดขึ้นแล้วก็มี พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะครับบ่งบอกถึงความรักต้องปิดบังซ่อนเร้นนะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหากันเกิดขึ้น นะครับให้ระวังเรื่องของคำพูดการเจรจา การหึงหวง เกิดขึ้นเพราะว่าไพ่วันพฤหัสเนี่ยเสียเรื่องความรักอย่างเดียว นะครับถ้าถามว่าให้ไปทำอะไรไปทำบุญของคู่เลย นะครับรองเท้าแตะ ช้อน ส้อม เชิงเทียน สังฆทาน นะครับใส่รองเท้าแตะเลยหรือปิ่นโตเป็นเถาเป็นเครือ นะครับตรงนี้เกิดขึ้น นะ หรือ เจ้าของดวงชะตาพูดให้น้อยลงนะครับแล้วก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ตรงนี้มันเป็นลักษณะของสีม่วงอ่ะสีม่วงเยอะอ่ะ นะสีม่วงคือความเหนื่อยความทุกข์ความอะไรประมาณนี้เหนื่อยกับคู่ทุกข์กับคู่เกิดขึ้น นะ โอ้ เห็นไหมครับ คิงถือไม้เท้าเห็นไหม สังเกตนะครับว่าคนวันพฤหัสจะเด่นเรื่องไม้เท้ามากเลยมันเป็นเรื่องการงาน นะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับจับไม้เท้าอยู่เลย นะครับแล้วก็มีสีม่วงคือความมั่นคงเกิดขึ้น นะ ก็แน่นอนนะครับคิงจะมีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชาย นะครับสังเกตนะครับมันจะตรงกับอันเนี้ย เป็นผู้ใหญ่ผู้ชายให้การช่วยเหลือเห็นป่ะแล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นคิงอีกเห็นป่ะ ก็แสดงว่าผู้ใหญ่ผู้ชายให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล นะครับตรงนี้หรือสนับสนุน ถ้าถามว่าการมีปัญหาอะไร เรื่องสุขภาพไหม นะครับก็บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ปวดหลัง เส้นเอ็น กระดูกหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ พอเหนื่อยมาแล้ว โอ้ได้เงินไหม ได้เงิน King of Pentacle เห็นไหมครับว่า อันนี้ King of Wands King of Pentacle เห็นไหม มันเหมือนทำนองว่าอย่างไรแล้วการเงินการทองก็ดี ผู้ใหญ่ผู้ชายช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง นะ ถ้าถามว่าเกณฑ์สนับสนุนไหมโอ้ออกดอกเลยออกดอกสีทอง นะครับเหลืองอร่ามเลยเกิดขึ้น นะเห็นไหมเพราะว่ามันบอกว่ามันเป็นต้นไม้อะเห็นปะ มันเหมือนทำนองว่าดอกออกมาเป็นสีทองเลย นะครับดอกออกมาเป็นเหรียญ นะครับก็ถือว่างานตรงนี้หรือโปรเจกต์ตรงนี้ประสบความสำเร็จ ได้ในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกิดขึ้นส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะเป็นผู้ชายนะครับ บทสรุป เห็นไหมครับ เป็นสแตง แน่นอน นะครับถ้าเป็นผู้หญิง ไพ่ใบนี้เจ้าของดวงชะตาต้องลุย ต้องบู๊นะครับแต่ ถ้าเป็นผู้ชายก็หมายถึงว่าเจ้านายเนี่ยเก่งมากๆนะครับเจ้านายที่เป็นผู้หญิง เก่ง นะครับ เห็นไหมครับว่าถือ เห็นป่ะ ถือลูกแก้วถืออะไรประมาณนี้แล้วก็จับ คางโอ้โห ถือว่าคุมอยู่อะนะครับ หรือ งาน ด้านต่างประเทศถือว่าโอเคเลย สนับสนุน นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ นะ การเหนื่อยการเหน็ดหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าได้สเต็ง เกิดขึ้น นะ ก็แน่นอน นะ ผู้หญิงที่จับได้เนี่ยต้องเป็น ผู้นำ ถ้าไพ่อันนี้คนดูเป็นผู้ชายก็แน่นอน ต้องยอม นะให้ผู้หญิงเป็นผู้นำแล้วมันจะดี เกิดขึ้น ก็ จบกันเพียงเท่านี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับการดูดวงนะครับเป็น เรื่อง ความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ถ้าสนใจดูดวง 0899638635 อาจารย์ตั้มมีค่าใช้จ่ายนะครับ 1,000 บาท หรือ ID Line TUM 4296ตั้ม4296 นะ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน นะครับ สวัสดีนะครับ